อานุภาพยันของเหรียญทำน้ำมนต์ อำนาจของกฎของกรรม ค่อยๆคลายตัว ถ้าทำทุกวันต่อไปจะเหลือนิดเดียว วิธีทำน้ำมนต์กำจัดโรคาพยาธิ ลุงพุธ ท่านพญายมราชมาบอกหลวงพ่อฤาษีลิงดำ ให้บอกลูกหลานว่า ถ้ามีกำลังใจสูง กำลังใจเข้มข้นแล้ว ก็ไม่ต้องใช้เหรียญทำน้ำมนต์ ให้นึกถึงภาพยันทำน้ำมนต์ที่อยู่ด้านหลังเหรียญ ให้อยู่กลางกระหม่อม แล้วก็สวดภาวนาตามวิธีอาราธนา ใช้เหรียญไปเรื่อยๆ จะค่อยๆคลายกฎของกรรมได้ ถ้าทำทุกวันต่อไปก็จะเหลือนิดเดียว วิธีการอาราธนาเหรียญทำน้ำมนต์ หนึ่ง นึกถึงภาพยันทำน้ำมนต์ที่อยู่ด้านหลังเหรียญ ให้อยู่ตรงกลางกระหม่อม สอง ตั้งนะโมสามจบ ท่องอิติปิโสทั้งสามห้อง อิติปิโส สวากขาโต สุปฏิปันโน เจ็ดจบ และท่องนะมะพะทะ พร้อมทั้งกำหนดลมหายใจเข้าออกด้วยจะดีมาก โดยหายใจเข้าภาวนาว่านะมะ หายใจออกภาวนาว่าพะทะ สิบห้าจบ สาม แล้วอธิษฐานตามความปรารถนา แต่จะมีผลเฉพาะผู้ที่มีความเคารพในพระรัตนตรัยเท่านั้น ผลของเหรียญทำน้ำมนต์ ผู้ถาม กราบเท้าหลวงพ่อที่เคารพอย่างสูง กระผมปฏิบัติเป็นประจำดังต่อไปนี้ และได้ผลเป็นที่พอใจคือ หนึ่ง เวลาปกติผมสวดมนต์ ผมจะเอาเหรียญทำน้ำมนต์ของหลวงพ่อวางไว้บนศีรษะ แล้วก็ว่า คาถาอิติปิโสเจ็ดจบ และนะมะพะทะ สิบห้าจบ ผลปรากฏว่า อาการโรคภัยไข้เจ็บบรรเทาและหายไป โดยไม่ต้องกินยาหมอ เมื่อได้ผลอย่างนี้ กระผมอยากจะขอถวายแนะนำว่า ให้หลวงพ่อทดลองดูบ้าง หลวงพ่อทดลองดูบ้าง หลวงพ่ออาจจะหายโดยฉับพลันก็ได้ หลวงพ่อ แต่เขามาวางสูงนะ เขาไว้บนหัวศีรษะ พูดจบท่านก็หัวเราะ ไอ้โรคของฉันน่ะ ก็ใช้น้ำมนต์อยู่เสมอ แต่อย่าลืมว่ากำหนดเวลามีอยู่ ที่พระพุทธเจ้าท่านบอกว่าต้องธันวาคม ธันวาหน้านี่ถึงแล้ว สองธันวานี่ต้องรักษาสองปี ผู้ถาม ก็โรคภัยไข้เจ็บจะ หลวงพ่อ ก็คลายมาเรื่อยๆ คลายมาเยอะแล้ว อย่าลืมว่ากฎของกรรมเก่าทำไว้มาก ไม่ใช่เล็กน้อย และประการที่สอง ลูกหนี้จะหนีเจ้าหนี้ เจ้าหนี้ก็ตามทวง ก็ช่างมัน วันนี้วันที่เก้าธันวาคมนะ พอศสองพันห้าร้อยสามสิบสอง ก็เป็นอันว่าขณะที่สวดอิติปิโสเมื่อกี้นี้ พระท่านก็มามาก ท่านลุงก็มา ท่านก็บอกว่า เหรียญที่ทำแจกครั้งหลังน่ะ เหรียญทำน้ำมนต์น่ะ ท่านบอกว่าให้ทุกคนทำตามนี้ว่า ถึงเวลาที่จะนอน ถ้ามีกำลังใจสูงนะ กำลังเข้มข้นก็ไม่ต้องใช้น้ำมนต์ นึกถึงเหรียญหรือผ้ายันนั้นอยู่ตรงกระหม่อม บูชาพระเสียก่อน แล้วก็ว่าอิติปิโส แล้วก็นะมะพะทะ สวดอิติปิโสตามที่ท่านเขียนไว้ในหนังสือกี่จบ จึงนึกพระพุทธเจ้า พระธรรม พระอริยสงฆ์ แล้วก็ว่านะมะพะทะเท่านั้น อย่างนี้ท่านบอกว่าจะคลายกฎของกรรมไปมาก ค่อยๆคลายกฎของกรรมนะ กฎของกรรมนี่ความจริงทำลายไม่ได้ แต่อำนาจกฎของกรรมจะค่อยๆคลายตัว ถ้าทำทุกวันต่อไปจะเหลือนิดเดียว อย่างโทษปาณาติบาต ต้องป่วยไข้ไม่สบาย หรือทุพพลภาพทางกาย จะคลายทางกาย จะคลายตัวเหลือเล็กน้อย อย่างอทินนาทาน ไฟไหม้บ้านบ้าง น้ำท่วมบ้านบ้าง ลมพัดบ้านบ้าง โดนโจรขโมยปล้นบ้าง ใช่ไหม ทีนี้ทำเรื่อยๆไป จะคลายเหลือนิดหน่อย กฎของกรรมต่างๆจะคลาย แล้วท่านบอกว่า ถ้าบุคคลใดกำลังใจไม่เข้มแข็ง ก็ให้นึกถึงน้ำมนต์ แล้วว่า อิติปิโสตามนั้น แล้วก็สวดนะมะพะทะเหมือนกัน เอาน้ำมนต์มาพรมที่ศีรษะเล็กน้อย อย่างนี้ทุกวัน ทำทุกวัน กฎของกรรมจะคลายตัว อันนี้ดีมาก กฎของกรรมเราหาทางแก้ไม่ได้อยู่แล้วนะ ท่านบอกว่าจะคลายเรื่อยๆไป จนกระทั่งจะสิ้นกำลัง แต่ไม่สิ้นเลย เหลือนิดหน่อย ดีมาก หมายเหตุ เหรียญทำน้ำมนต์หลวงพ่อฤาษีลิงดำวัดท่าซุง เหรียญทำน้ำมนต์เป็นเหรียญโลหะชุบทอง เดิมๆจะอัดกรอบพลาสติกสีเหลืองจากวัด สร้างเมื่อวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้ ร้อยสามสิบสอง ด้านหน้าเป็นรูปหลวงพ่อและชื่อพระสุธรรมยานเถระ หลวงพ่อฤาษีลิงดำ ใต้รูปเขียนว่าวัดท่าสุง อำเภอเมือง จังหวัดอุทัยธานี ส่วนด้านหลังเป็นยันพระสารีบุตรและคำว่าทำน้ำมนต์ ปัจจุบันเหรียญทำน้ำมนต์ของหลวงพ่อฤาษีลิงดำวัดท่าสุง ได้หมดไปจากวัดนานแล้ว ไม่มีให้เช่าบูชาอีกต่อไป จึงเป็นวัตถุมงคลที่หายาก ในตลาดพระเครื่องจะมีการนำมาให้ประมูลบ้าง แต่ไม่บ่อย เพราะไม่ค่อยมีการเปลี่ยนมือนัก วิธีทำน้ำมนต์ ให้เอาน้ำใส่ในบาตร แล้วเพ่งจิตลงสู่ก้นบาตร ระลึกถึงพระพุทธคุณ พระธรรมคุณ พระสังฆคุณในอดีตทั้งหมด แล้วสวดอิติปิโสทั้งสามห้อง ขณะสวดให้เพ่งจิตลงก้นบาตรแล้วอธิษฐานว่า ขอกระแสน้ำนี้จงซาบซ่านไปทั่วทั้งวรกาย กำจัดโรคาพยาธิของมนุษย์ทั้งหลาย และสัตว์ให้หายโดยฉับพลัน แล้วว่าอิติปิโสต่อไปอีกจบก็ได้ตามความพอใจ เมื่อพอใจแล้ว อธิษฐานตามเดิมอีกครั้ง เอามือวนรอบบาตรว่าอิติปิโส ห้องต้นจนครบหนึ่งรอบ ห้องสองวนอีกหนึ่งรอบ ห้องสามวนอีกหนึ่งรอบ เป็นเสร็จพิธี